คุณต้องการเช่นนั้น ความจริงก็คือว่า ผมได้ยินบางอย่างเกี่ยวกับพวกปองโกมากกว่าที่ผมได้เล่าให้คุณฟัง หลังจากที่ผมได้ช่วยเหลือกาลูบิ แล้วผมพยายามที่จะไปที่นั่นคนเดียว แต่ผมก็ทำไม่ได้ อย่างที่ได้พูดไปแล้ว แล้วคุณได้ยินเรื่องอะไรมา ผมได้ยินมาว่า พวกเขามีเทพเจ้าหญิงผิวขาว เป็นเทพเจ้าของพวกเขา แล้วมันเป็นอย่างไรกันเล่า ผมคาดว่าคงเป็นกอริลลาตัวเมียเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรหรอก นอกจากว่าเทพเจ้าหญิงทำให้ผมสนใจ ราตรีสวัสดิ์ คุณเป็นคนแก่น่าประหลาด ข้าพเจ้าตั้งข้อสังเกตตามหลังเขาไป ถ้ามีอะไรมากไปกว่านั้น ที่คุณปิด